ชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ระบบ FM 104.5 MHz รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลก คดีธรรม
กล้าคิดก็ต้องกล้าทำ อย่ากลัวถ้าทำความดี เร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงที เมืองไทยจะพัฒนากว่านี้ รายการดีๆ คดีโลกคดีธรรม ขอรำรำพันบรรยาย ความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราใส ซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนา น้ำเงินคือสีโสภา อันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอวตารนำไป ยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชู เกียรติสยาม
ประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้ มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างขลาดเขลา แต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัย ล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาด ปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคง โดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัย จึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรม
กล้าคิดก็ต้องกล้าทำ อย่ากลัวถ้าทำความดี เร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงที เมืองไทยจะพัฒนากว่านี้ รายการดีๆ คดีโลกคดีธรรม รายการดีๆ คดีโลกคดีธรรม
ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่าน ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ คดีโลกคดีธรรม พบกันวันนี้ วันขึ้น 12 ค่ำเดือน 5 วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พระพุทธศักราช 2567 พบกันวันนี้ ยังคงอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่า มามอบให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟัง เพื่อศึกษาเรียนรู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน สำหรับวันนี้เป็นการอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ กันต่อไป คือกันที่ 10 มีชื่อว่าการอุปสมบท มานำเสนอต่อท่านสาธุชนผู้ฟัง ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า บทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่านี้ เป็นบทพระราชนิพนธ์ที่ ได้ถูกกลั่นออกมาจากพระราชหฤทัย ขององค์พระมหากษัตริย์ของไทยเราพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีน้ำพระราชหฤทัย ที่ทรงห่วงใยพระพุทธศาสนาของประเทศไทยอย่างมาก สถานการณ์บ้านเมือง ในครั้งพระองค์ท่าน มันยังมีเชื้อสืบสายมาจนถึงทุกวัน เชื้อสายแห่งการพยายามที่จะ ทำลายพระพุทธศาสนาของเรา มีมาอย่างต่อเนื่อง ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระศาสนาของชาติบ้านเมืองไทยของเรานี้ องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสไว้ชัดเจนว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาสำหรับชาติไทยของเรา เมื่อพระองค์ทรงตรัสชัดเช่นนี้แล้ว ใครจะไปตีความเป็นอย่างอื่น ท่านสาธุชนคนดีลองคิดดูทีว่า คนเหล่านั้น มีแนวความคิดเป็นเช่นไร คงไม่ต้องพูดให้ตรงประเด็นนัก เดี๋ยวจะหาว่ารายการนี้เป็นรายการที่พูด หยาบคายกล่าวหาว่าร้ายอย่างนู้นอย่างนี้กันอีก ทั้งที่ความจริงมันเป็นเช่นนั้นอยู่ ก็ถึงบอกไงว่าการได้อัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ามาอ่านออกอากาศคราวนี้เนี่ย ทำให้ คนบางกลุ่มบางพวก ดิ้นชักดิ้นงอ รออยู่ไม่ได้ จะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้สิ่งนี้ ไม่สามารถมีบทบาทในทางจิตใจความรู้สึกนึกคิดของประชาชนคนไทยได้ต่อไปอีก คนเหล่านี้ต้องคิดแน่นอนและเขาก็จะกระทำทุกอย่าง แต่รายการคดีโลกคดีธรรมนั้นบอกแล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็น องค์พระมหากษัตริย์ ที่เกี่ยวเนื่องกับองค์พระมหากษัตริย์ จะต้องใช้ชีวิตของตนเอง สละชีวิตของตนเองเพื่อรักษาสิ่งนี้เอาไว้ และไม่ใช่รักษาอย่างเดียว ต้องอัญเชิญมาเผยแพร่ให้เป็นที่ปรากฏแก่สังคมด้วย และต้องให้กว้างขวางไปยิ่งกว่านี้อีกด้วย ถ้าใครต่อต้านใครคัดค้านใครไม่เห็นด้วย ขอให้ทุกท่านทุกคนจงจำคนพวกนั้นเอาไว้ นั่นแหละคือกลุ่มคนที่มาขัดขวางพระองค์ท่าน ถ้าหากว่าใครได้ฟังบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ามาตั้งแต่เริ่มต้น คงเข้าใจในสิ่งที่อาตมาภาพ พูดอยู่ในขณะนี้เป็นอย่างดี เอาละท่านสาธุชนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ กันที่10ในหัวข้อเรื่องการอุปสมบท ซึ่งทรงแสดงไว้ณวันที่30 สิงหาคมพระพุทธศักราช 2457 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ จะกล่าวถึงความประพฤติอันควรแก่ผู้ที่หวังต่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาต่อไป คราวนี้มาถึงสถานที่สองแห่ง ความที่ควรประพฤติ สถานที่หนึ่งตามที่กล่าวมาแล้วคือที่ว่าให้บำรุงพระสงฆ์อย่างไร สถานที่สองคราวนี้ต้องพิจารณาว่าเราทั้งหลายจะบำรุงพระพุทธศาสนาเองได้อย่างไร ส่วนตัวเราเองจะมีหน้าที่ปฏิบัติอย่างใดบ้างจึงจะเรียกว่าได้เป็นผู้ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนอยู่ในเมืองไทยเรา ก็สิ่งที่ไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นก้อนอย่างตึกรามดังนี้ จะบำรุงได้โดยอาการใดลองตรองดูทีหรือ ตึกรามเราบำรุงได้โดยรักษาไว้ให้ดีคอยดูอย่าให้ต้นไม้ขึ้นทำผนังแยก และต้องคอยระวังไล่นกไล่กาไม่ให้ทำรัง คอยระวังดูที่ฝนรั่วตรงไหนก็ซ่อมแซมเสีย เพื่อฝนจะได้ไม่ทำอันตรายแก่ผนังหรือเครื่องบนเป็นต้น ที่เราทำกับตึกฉันใด เราก็ต้องทำได้กับสิ่งที่เราต้องการบำรุงอันไม่มีตัวตนฉันนั้น เช่น ศาสนาเป็นต้น เราจะบำรุงได้ก็โดยต่างคนทุกๆคนผู้เป็นเจ้าของที่เป็นผู้อยู่ในศาสนาเดียวกัน ช่วยกันทำนุบำรุงเหมือนผู้ที่อยู่ในตึก ช่วยกันดูแลว่า เมื่อไรจะมีเหตุซึ่งจะนำความเสื่อมเสียมาแก่พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทั้งหลายอย่างหนึ่ง จึงมีที่เป็นข้อสำคัญคือ ต้องตั้งใจรักษาความประพฤติของเราเองให้เป็นไปโดยเรียบร้อย สมควรแก่ผู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ข้อที่ศาสนาใดจะเสื่อมทรามได้ย่อมเกิดมาจากความเสื่อมทรามของบุคคลในศาสนานั้น เกิดจากความไม่ถือจริงไม่เชื่อจริงของบุคคลในศาสนานั้นเป็นที่ตั้ง เมื่อไม่เชื่อจริงไม่ถือจริงไม่พยายามจริงแล้วก็เป็นเหมือนกับหลอกกันเล่น เท่ากับเป็นเงาหาตัวหาตนไม่ได้ คนโดยมากที่เป็นคฤหัสถ์มักจะอึดอัดใจในข้อที่ว่า จะถือศาสนาได้จริงอย่างไร มักเข้าใจกันไปเสียว่า จะถือพระพุทธศาสนาได้จริงๆก็ได้แต่ไปบวชเสียเท่านั้น เพราะฉะนั้น ช้านานมาแล้วตั้งแต่โบราณกาลจึงมีความนิยมกันว่า ผู้ใดยังไม่ได้อุปสมบทเรียกว่าเป็นคนดิบ คือเป็นคนที่ไม่มีความรู้ในทางพระพุทธศาสนา หรือเหมือนไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นผู้ถือพระพุทธศาสนา แต่ถ้าจะว่าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ความนิยมอันนี้ที่ว่าโบราณ โบราณสักเพียงใดแท้จริงเมื่อครั้งพุทธกาลปรากฏแน่นอนว่า ถึงผู้ที่ไม่ได้บวช พระพุทธองค์ก็ทรงนับถือเป็นอุบาสกได้ และใช่แต่เท่านั้น ผู้ที่ยังไม่ได้บวช แต่ประพฤติดีประพฤติชอบก็สำเร็จเป็นโสดาบันได้ เป็นอริยบุคคลได้ ไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ที่บวชเป็นพระ แม้ที่เป็นผู้หญิงก็อาจเป็นอริยบุคคลและสำเร็จเป็นโสดาบันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงแลเห็นได้ว่า ในชั้นต้น การบวชไม่ใช่การจำเป็นเสียแล้ว ความจำเป็นคือใจต้องถือจริงเลื่อมใสจริงและเห็นจริงในคำสั่งสอนของพระศาสดาของเรานั่นแหละ นับว่าเป็นผู้ถือจริงแท้ ต่อมาไทยเราได้ศาสนามาจากเมืองลังกา ความนิยมพวกลังกามีหลายสถาน ซึ่งตกมาเป็นมรดกของเรา สรรพสิ่งทั้งปวงซึ่งเป็นไปเพื่อความแคบของพระศาสนา เลยเป็นมรดกที่เราได้มาจากลังกาทั้งนั้นประการหนึ่ง เช่น ข้อที่ว่า คนเราถึงอายุครบ 21 ปีแล้วต้องบวช ถ้าไม่บวชเป็นคนดิบ นี้นับว่าเป็นความคิดแคบอย่างที่สุด เพราะแท้จริงเป็นอย่างไร ท่านทั้งหลายมองดูในเวลานี้ว่าเป็นอย่างไรก็พอจะแลเห็นได้ คนเราที่บวชมีสาเหตุต่างๆกัน แท้จริงสาเหตุที่คนเราจะละเคหสถานไปบวช ควรมีเพื่อเหตุอันเดียว คือความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อยากจะเล่าเรียนพระศาสนาให้รู้จริงถ่องแท้ แต่คนที่ไปบวชกันนั้นเพื่อความประสงค์อย่างนั้นอย่างเดียวหรือ เอาอย่างเลวขึ้นไปก่อน บางคนก็โกนหัวนุ่งขาวไปเที่ยวขอเขาลงขันเฉยๆ ไม่บวชด้วยซ้ำ นี่เป็นอย่างเลวที่สุด การบวชเป็นการหากินเท่านั้น ไปข้างหากินเรี่ยไรเอาเงินเขา ขึ้นไปอีกสถานหนึ่งก็ถึงพวกที่ไปเรี่ยไรเขาเพื่อซื้อเครื่องบริขารบวช บวช7 วันก็สึกออกมา ไม่รู้อะไร ขอให้ท่านตรองดูว่าคนบวช7 วันจะมีประโยชน์อะไรใน7 วัน จะเรียนรู้ได้แค่ไหนบ้าง ชั่วแต่จะหัดท่าทหารเท่านั้น ท่าตรงก็ไม่เป็นใน7 วัน ต้องเข้าใจว่าพระศาสนามีข้อที่จะต้องเรียนไม่น้อยกว่าท่าทหารเลย จึงเห็นได้แล้วว่าการบวช7 วันไม่มีประโยชน์อะไร การบวช7 วันก็เท่ากับหลอกเอาเงินเขาเฉยๆ อีกพวกหนึ่งบวชเพราะบิดามารดาอยากเห็นผ้าเหลือง บิดามารดาต้องการอยากร้องไห้ที่ได้เห็นลูกบวช เพราะการร้องไห้ของหญิงแก่นั้นเขาเห็นเป็นของสนุกของเขาอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นมารดาโดยมากอ้อนวอนให้บุตรบวชเพื่ออยากร้องไห้ ตกลงการบวชไม่ได้รับผลประโยชน์อะไร เพราะตัวเองไม่อยากบวช หากว่ามารดาอ้อนวอนเสียไม่ได้ก็ต้องบวช พวกเหล่านี้ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน คราวนี้มาอีกจำพวกหนึ่ง คือพวกที่นึกว่าเวลานี้ขัดสนลำบากใจในทางหนึ่งทางใด และไม่สะดวก เช่น ทำราชการไม่ขึ้น หาเงินทางค้าขายไม่สะดวก หรืออย่างไรอย่างหนึ่งก็ตาม แล้วแต่ฐานะของบุคคลนั้น จึงไปบวชเสีย เพื่อตัดหรือละรุงรังแล้วจะได้เริ่มใหม่ พวกนี้ไม่ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองในทางศาสนา ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองในทางโลกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนับว่าเหมือนไม่ได้บวช บวชไม่มีประโยชน์อะไร คราวนี้มาอีกชั้นหนึ่ง พวกที่นั่งคิด นอนนึกว่าถ้าได้ไปนอนเสียสัก4 เดือนก็ดี จึงไปบวชโดยหวังจะไปนอนเสีย4 เดือน พวกนี้ก็ไม่ทำประโยชน์แก่พระศาสนา ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกัน ดังนี้ต้องเห็นได้ว่าการไปบวชไม่ใช่ของง่าย เป็นของยาก ถ้าตั้งใจจริงๆแล้วไม่ใช่สักแต่เอาผ้าเหลืองคลุมตัวแล้วเป็นพระ ไม่ได้เหมือนอย่างเอาเสื้อแบบทหารแต่งตัวแล้วว่าเป็นทหารก็ไม่ได้ เพราะเมื่อยังไม่ได้ฝึกหัดจะเรียกตัวว่าเป็นทหารไม่ได้ฉันใด เอาผ้าเหลืองคลุมตัวแล้วเรียกตัวว่าพระสงฆ์ก็เหลวไหลเท่ากัน เพราะฉะนั้นการบวชถ้าจะให้เป็นประโยชน์ต้องทำจริง ถ้าเราไม่มีเวลาจะบวชจริง ไม่บวชดีกว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ได้บวชแล้ว เพราะฉะนั้นพูดได้ว่า เมื่อข้าพเจ้าไปบวชนั้น โดยความเลื่อมใสแท้จริง เชื่อจริง และหวังประโยชน์ต่อความรู้ของตัวเอง อยากจะให้มั่นคงในความรู้ทางพระศาสนา จึงได้ไปบวช และถ้าหากไม่มีข้อจำกัดอย่างนั้นแล้ว ข้าพเจ้าคงบวชอยู่นานกว่าที่บวช แต่อย่างนั้นก็ยังอยู่นานกว่าคนธรรมดาอยู่แล้ว
พระเถรานุเถระ
เพราะต้องการอยากรู้จริงเห็นจริง
ขอสวัสดี
ที่ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ บางทีจะเข้าใจไปเสียว่า การบวชไม่เป็นการที่ข้าพเจ้าเห็นด้วย
ก็ดี
ที่แท้ไม่ใช่เช่นนั้น
พ่อแม่พี่น้อง
การที่คนหนุ่มจะเข้าไปบวชมีประโยชน์